สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มาร์ชเขียวหัวร้อนช่องไม่มีจะแทรกให้ได้ วันที่ 23 สิงหาคม 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานว่าโลกออนไลน์มีการส่งต่อคลิปเหตุการณ์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งชื่อ Soi Necklace โดยระบุข้อความว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 63 เวลาประมาณ 6:45 น.เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนของทุกคนเราต่างก็ต่อคิวกันมายาวเหยียดแต่จู่ๆก็มีรถคันดังกล่าวพยายามจะแทรกขวาเข้ามาเรียกร้องถามหาน้ำใจจากผู้อื่นหลายคันและเหตุการณ์ก็เป็นตามคลิปวิดีโออยากขอบคุณพี่แท็กซี่ผู้ร่วมชะตากรรมในวันนั้นมากๆถ้าไม่มีพี่อยู่ตรงนั้นด้วยคงจะเป็นเราที่เละแน่นอนเพราะเราโดนกล่าวหาว่าจอดรถกีดขวางการจราจรไปได้ทำไมไม่ไปให้ไปยังไงเอารถกีดขวางหน้ารถขนาดนี้ผ้าคลุมล่องหนแฮร์รี่ได้ไหมจะหายไปเลยจ้าหากวันนั้นไม่มีพี่แท็กซี่และเราไม่มีสติหรือหากในรถเรามีคนแก่เด็กเล็กหรือคนในครอบครัวเราอยู่ด้วยอะไรจะเกิดขึ้นตามมาอีกอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันหากอยากถามหาน้ำใจจากคนรอบข้างควรมีน้ำใจและเคารพกติกาส่วนรวมให้ได้ก่อนขัดเกลาผู้อื่นแล้วควรขัดเกลาตัวเองด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปต่างมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ
ทำไม โอ้ยพี่ถ้าพี่ไม่พอใจไปสอนอก็ได้นะคะ ถ้าพี่ทำแบบนี้อ่ะ ได้ได้ ได้ หนูมองไม่เห็นอ่ะ ฮัลโหล
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะ คือมีรถ อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจอะค่ะ รถนิสสันมาร์ชสีเขียวอะค่ะ พอดีว่าเขาจะแทรกมาแล้วเขาจะแบบพยายามหาเรื่องอะค่ะ มีกล้องหน้ารถด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ แล้วพอดีว่ามีพี่แท็กซี่ช่วย